สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจเรื่องคิวคิวตบมือตบมือหน่อยแล้ว ในที่สุดก็ทำคลิปสักที น้ำตาจะไหล เป็นไงทุกคนห่างหายไปนานมาก นานแบบนานนานนานแบบนานจริงๆนะฮะ หลังจากที่แบบว่าช่วงนี้เนาะว่างๆ อยู่ห้องไม่ได้ทำอะไร กักตัวไม่กล้าออกไปไหน ไม่กล้าออกไปเจอใครอยู่แต่ห้องอยู่แบบ ตอนเนี้ยอยู่แต่ห้องจนจะเป็นบ้า อยากออกข้างนอกมาก อยากเที่ยวอยากให้โควิดหายไวๆฉันคิดถึงเพื่อนอ่ะฉันอยากออกไปเจอโลกภายนอกอ่ะ อยู่เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย เอาแต่กิน เอาแต่กินแล้วก็นอนอุ๊ยลืมบอกเลยทุกคนไม่ต้องตกใจนะ แต่งหน้าแปลกๆ แต่งตัวแปลกๆ วันนี้เพิ่งถ่ายคลิปลง TikTok มานะ เออ วันนี้เราทำ challenge กันทุกคน challenge ของเราคือเราจะโทรหาเพื่อน คือวันนี้เราอยากรู้ว่าเราสามารถคุยกับเพื่อนได้เหมือนคุยกับแฟนหรือเปล่า บางคนมันชอบบอกว่าเนี่ยไม่มีเพื่อนอ่ะ เอออะไรนะ ไม่มีแฟนอ่ะ ก็อยู่ได้นะ ก็เพราะว่ามีเพื่อนไง เออ วันนี้ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเราจะมาคุยกับเพื่อนให้เหมือนแฟนเนี่ย มันจะได้ไหมแบบมันจะหยิ่ยๆหรือเปล่าอ่ะทุกคนแบบคิดแล้วก็แบบขนลุกอะแผนการเราไลฟ์ไหมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มโทรกันเลย เราจะโทรหาใครก่อนดีวะ อันนี้โทรหานี่ก่อนดีกว่า โทรหาอีฟุก
ว่า
ฮัลโหล
เออ
ทำอะไรอยู่
เพิ่งอาบน้ำเสร็จว่าไง
อ๋อ เปล่าไม่มีอะไร โทรมาถามเฉย
เหงาเหรอถามจริง
ๆกินข้าวยังอะ
กูรู้ว่ามึงทำคอนเทนต์ที่ท็อป
คอนเทนต์อะไร
คอนเทนต์พูดพร้อมกับเพื่อนอ่ะเป็นไรปะเนี่ย
เปล่า
นึกว่านอยอะไรมา
ไม่ได้นอยโทรหาไม่ได้หรอ
พูดจาแปลกๆมันมีพิรุธ
มึงบางทีกูก็อยากพูดดีๆกับเพื่อนบ้าง
ร้อยวันพันปีก็จะมาพูดพร้อมกับเพื่อนเหรอ
พรุ่งนี้ไปไหน
ไม่ได้ไปไปไหนอะชวน
ไปดูหนังกันปะ
ชวนคอยไปดิไปไปชวนเพื่อนไปดิถ้าเพื่อนไปก็ไปกันได้
ทำไมต้องชวนคนอื่นด้วยอ่ะ
ปกติก็ไปดูหนังกับเพื่อนปะวะ
ไปกันสองคนไม่ได้หรอ
君の虜になってしまえばきっと。
ไหนเนี่ย
เปล่าเหงาเฉย
ไอ้ควายเนี่ยก็ไปกันหลายๆคนจะทำสองคนเที่ยอะไร
ๆโอเค โอเค
ไอ้ควายแล้วมันขำไอ้โง่
<laughs> กูทำคอนเทนต์อยู่
ก็คุณรู้ว่าทำคอนเทนต์อะ
<laughs> แล้วมึงรู้ได้ไงวะ
รู้แต่ประโยคแรกนี่ค่ะ
อีควายแค่นี้แหละ เลิกเฮ้ยแผนแตก มันรู้ได้ไงวะทุกคน คนอื่นดีกว่า โทรหาปอดีกว่า ปอเพื่อนรัก มันต้องงงแน่เลยว่ากูโทรหามันทำไมแล้ววันพันปีไม่เคยโทรหา ฮัลโหล ปอ
โอเคฮะ
ทำอะไรอยู่
ก็กำลังนั่งเล่นมีอะไร
ไม่มีอะไรโทรมาหาเฉย
ติ่งไหมเนี่ย
กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินกับอะไรอ่ะ
กินกับข้าวขาหมู
เฮ้ยเหมือนกันเลยเมื่อเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวขาหมูไปเหมือนกันเลยใจตรงกันเลย
Anong magagawa? Laging natutulala.
เฮ้ย เฮ้ย จะชวนกินข้าวเหรอ
เอาโทรหาไม่ได้เหรอ
โทรหาได้ก็มีอะไร
แล้วแฟนจะว่าปะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ว่าหรอกทำไมอ่ะ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรพรุ่งนี้ไปดูหนังกันปะ
La-di-da-di-da, la-di-da-di-di. Suddenly
เฮ้ย มันจริงเหรอ
ไม่เอาเอาจริงเหงาเบื่อไม่มีอะไรไม่มีอะไรทำประเด็นละ
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่รู้เลย
พรุ่งนี้ไปไหนปะล่ะ
เออ
ขำอะไร
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
จะไปนอนแล้วบอกฝันดีหน่อย
เออฝันดีนะท็อปบ๊ายบาย
กูทำคอนเทนต์มึงเจอกูแน่โอเคโอเคแค่นี้
โอ้ ฮัลโหล
ฮัลโหล ทำอะไรอยู่
ไม่เปื่อย
กินข้าวยัง
เรียบร้อยจ้ะ
กินกับอะไรอ่ะ
เล่นเปื่อยอ่ะมีอะไรกินก็กินที่บ้านอยู่ใกล้ๆเหรอ
ไม่ชวนกินข้าวเลยอ่ะปล่อยให้กูอยู่คนเดียวเหรอจะมาหาปะล่ะ
ไปยังไงก่อน
เอาขับรถมาไง
ไม่ได้ดึกแล้ว
ดึกแล้วแหมพูดจา ว่างปะ
อ่าก็ว่าหมดไง
เออว่างก็ไปหาอะไรทำสีดอกแค่นี้แหละกูทำคอนเทนต์อยู่เจอกันในคลิป
ได้ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับทำอะไรอยู่คุยได้เปล่า
ได้ได้
ไม่กวนใช่ปะ
ไม่กวนพี่
อ๋อ
คิดถึงสินะ
คิดถึงเหมือนกัน
เอ๊ะ บ้าเลย
ก็โทรมาหาเพราะว่าคิดถึงนี่ไง
네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은
ตั้งนานไม่โทรมา
ก็รอให้โทรมาอยู่เนี่ย
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka.
เอ๊ะใช่เปล่า
เออพรุ่งนี้ไปไหนเปล่า
พรุ่งนี้เหรอมีเรียนอ่ะ
อืมพรุ่งนี้ว่าจะชวนดูหนังซะหน่อย
พรุ่งนี้ไม่ว่างเลยอาทิตย์เนี้ยผมแบบ วุ่นว่าจนถึงวันจันทร์นู่นอ่ะ
โอเคไม่มีอะไรแล้วแค่โทรมาหาเฉยๆก็นึกว่าจะว่างไปดูหนังด้วยกันก็ลองคิดดูดีจริงๆอ่ะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะ รู้ยัง
อุ้ย
หรือจะน้องเกมจะมาดูหนังห้องพี่ปะล่ะ
ผมเหรอพี่พี่ทำอะไรผมเปล่า
ไม่ทำหรอก
ไม่ไปแล้ว
<laughs> แค่นี้แหละเจอกันในคลิป ทำอะไรอยู่
เล่นเกมเล่นแล้วหรือยังไง
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยกวนใช่ไหม
ไม่ได้กวนไม่ได้กวน
อยากคุยด้วย
<laughs> มายังไงมีอะไรเมาส์ยังไงพูด
ถ้าจะบอกว่าคิดถึงได้ปะ
หวัดเจี๊ยบ เขินเวอร์พี่สาวเป็นไงคิดถึง
อะไรไม่เปิดกล้อง
เอลเราทำอะไรอยู่พี่ซอฟ
กูทำคอนเทนต์อยู่
อ๋อ
อีปีมีควาย
อ่ะก็หนูก็หนูไม่รู้ไงหนูว่าเออคิดถึงจริงอะไรอย่างเงี้ยว่าเออคิดถึงได้ไหมวะอ๋อเหรอพี่สาวคิดถึงก็เลยว่าโอเคงั้นเปิดกล้องเลยละกันให้มันจบจบเมาส์มอยจบจบยังไง
เอาไปบ้านคนดูหน่อยเร็ว ไปบ้านคนดูหน่อย ฮัลโหล
ไม่แม่
ทำอะไรอยู่
ก็กำลังนัดผู้ชายมามู
เอาดี
ต่อเล่น ว่าไง
ๆประชุมเสร็จแล้วเหรอเหนื่อยเปล่า
ก็เหนื่อยมาก อยากได้คนมาดูแลสักสิบคน มึงมีอะไรมึงจะมาขายประกันกูหรือจะมาขายคอร์สอะไรกู
เอาก็จะบอกว่าคิดถึง
ตอแหลมากไม่จริงทำไมจะชวนไปไหนอะไร
อืมอยากเจออ่ะอยากทำอะไรด้วยกันอ่ะจะมีอะไร
จะไปไหน
눈 앞에 왔잖아 내가 여기
เฮ้ออยากเจอจังไปดูหนังด้วยกันไหมสองคน
มึงต้องมีอะไรแน่ๆ พูดมา
ยอมรับเลยก็ได้
เออ
รู้สึกดีกับมึงอ่ะรู้สึกดีกับมึงอ่ะรู้สึกดีกับมึงอ่ะ
머리부터 발끝까지 다 사랑스러워. 네가 나의 남
ควาย
<laughs> ทำคอนเทนต์อยู่เจอกันในคลิปนะ
กูจะตั้งชื่อมึงว่าห้ามรับ
<laughs> ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ทำอะไรอยู่
นอนครับ
นอนท่าไหนอะ
พี่อยากรู้เหรอ
เออ
อยากรู้ต้องมานอนด้วยกันแล้วป่ะ
อุ้ยกินข้าวยัง
กินแล้วครับพี่กินข้าวยัง
ยังไม่กินเลยครับหิวอ่ะ
หิวหิวข้าวหรือว่าหิวอะไรฮะ
หิวเด็กอ่ะ
ผมไม่เด็กนะครับแสดงว่าผม คงจะไม่โดนพี่ท็อปหรอก
อยากรู้ว่าเด็กหรือไม่เด็กอะส่งรูปมาให้ดูหน่อยได้ปะเออก็ก็ปาระเบิดมาให้พี่สี่
ที่ผมปาไปแล้วอ่ะ
ใช่ ก็ใช้รูปเดิมนั่นแหละปามาพี่ไม่บอกใครหรอก
<laughs> ไปส่อง TikTok พี่มา ผมชอบคลิปล่าสุดพี่อ่ะ
เออกดติดตามหรือยังเอ่ย
แป๊บนึงไปกดแป๊บลืม
อย่าแรงได้ปะมาส่องแต่ไม่กดติดตามหรอมีใจปะเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ไม่รู้จะโทรหาใครแล้วเนี่ยตันไปหมดแล้วจริงๆ ไม่กล้าโทรหาเพื่อนชะนีกลัวมันด่าประเด็นอะมันปากร้ายกันทั้งนั้นเลยแต่ละคน ช่วงเนี้ยไม่ได้ไปไหนไงอยู่แต่ห้องก็เลยเหงาๆก็เลยมาทำคลิปหาคอนเทนต์หา challenge ทำอะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นในเรื่องของอะไรนะฮะทุกคนต้องรอติดตามเออนานๆทีก็ว่างๆเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ใน YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook ด้วยนะจ๊ะทุกคน คลิปหน้าจะทำเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมต้องรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย